สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC TV กันได้นะคะ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัดมีเดีย รับให้คำปรึกษาจัดงานทุกรูปแบบงานคอนเสิร์ต เวทีแสงสีเสียง ดารานักร้องพิธีกรตลกแดนเซอร์ จัดสรรตามงบประมาณ พร้อมโปรโมทงาน ทางโซเชียลมีเดียทางช่อง AEC TV Channel สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ 089 889 2654 093 460 4666 บริหารงานทัดพระสมุทรและทีมงาน สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 096 768 4595 081 357 0422 ผลปรับอัตราดอกเบี้ยส่งดัชนีอุตสาหกรรมขยับขึ้น หนุนมาตรการค้ำประกันสินเชื่อเช่าซื้อรถกระบะ นายอภิชิต ประสพรัตน์ รองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย สอท.พร้อมด้วยหม่อมหลวงปีกทองทองใหญ่ รองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย สอท.ประธานสายงานเศรษฐกิจและวิชาการ ร่วมเปิดเผยผลการสำรวจดัชนีความเชื่อมั่นภาคอุตสาหกรรมในเดือนกุมภาพันธ์ 2568 อยู่ที่ระดับ 93.4 ปรับตัวเพิ่มขึ้นจาก 91.6 ในเดือนมกราคม 2568 ซึ่งเป็นผลจากที่คณะกรรมการนโยบายการเงิน กนง.ปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายร้อยละ 0.25 จากร้อยละ 2.25 เป็นร้อยละ 2.00 ต่อปี ซึ่งช่วยลดต้นทุนทางการเงินและเสริมสภาพคล่องให้กับผู้ประกอบการ รวมถึงช่วยกระตุ้นการบริโภคและการลงทุน ประกอบกับมีการขยายระยะเวลามาตรการคุณสู้เราช่วย ไปถึงวันที่ 30 เมษายน 2568 ส่งผลให้ปัจจุบันมียอดเข้าร่วมมาตรการอยู่ที่ 746,912 บัญชี ณ วันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2568 รวมถึงมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอาทิมาตรการ Easy e-Receipt 2.0 ช่วงวันที่ 16 มกราคม ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2568 และโครงการ 10,000 บาทเฟส 2 ช่วยกระตุ้นการบริโภคภายในประเทศ ซึ่งส่งผลดีต่อยอดขายสินค้าของผู้ประกอบการ การเร่งเบิกจ่ายงบประมาณของภาครัฐ โดยเฉพาะโครงการก่อสร้างของภาครัฐ ส่งผลดีต่ออุตสาหกรรมวัสดุก่อสร้าง อีกทั้งภาคการท่องเที่ยวมีการเติบโตต่อเนื่อง สะท้อนจากจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติสะสม วันที่ 1 มกราคม ถึง 26 กุมภาพันธ์ 2568 มากกว่า 6 ล้านคน ขยายตัวร้อยละ 10.29 YOY การจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยว และมาตรการสร้างความเชื่อมั่นด้านความปลอดภัย รวมไปถึงการค้าชายแดนขยายตัวได้ดี โดยในเดือนมกราคม 2568 มีมูลค่าการค้าชายแดนมากกว่า 1.45 แสนล้านบาท ขยายตัวร้อยละ 2.7 YOY อย่างไรก็ตามในเดือนกุมภาพันธ์ยังมีปัจจัยลบจากการส่งออกรถยนต์มีแนวโน้มลดลงเนื่องจากรถยนต์ไฟฟ้าราคาถูกจากจีนเข้ามาแข่งขันในประเทศคู่ค้ามากขึ้น ประกอบกับรถยนต์ส่งออกบางรุ่นกำลังจะเปลี่ยนเป็นรุ่นใหม่ โดยในเดือนมกราคม 2568 มียอดการส่งออกลดลงร้อยละ 24.63 YOY ต่ำสุดในรอบ 33 เดือน กระทบอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องอาทิชิ้นส่วนและอะไหล่ยานยนต์เหล็กอลูมิเนียม อีกทั้งสภาพอากาศที่แปรปรวนส่งผลให้ผลผลิตทางการเกษตร ซึ่งเป็นวัตถุดิบสำคัญในภาคอุตสาหกรรมลดลง กระทบต่อห่วงโซ่อุปทานและต้นทุนการผลิตเช่น ปาล์มน้ำมันและยางพาราเป็นต้น ความขัดแย้งระหว่างยูเครนและรัสเซียที่ยังยืดเยื้อ ยังส่งผลให้ราคาน้ำมันโลกผันผวน และกระทบกับต้นทุนการผลิตของผู้ประกอบการ รวมไปถึงมาตรการปรับขึ้นภาษีนำเข้าของสหรัฐ ส่งผลให้สินค้าจีนทะลักเข้าสู่ไทยเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง กดดันผู้ประกอบการไทยให้เผชิญกับการแข่งขันด้านราคาที่รุนแรงขึ้น จากการสำรวจผู้ประกอบการ 1,350 ราย ครอบคลุม 47 กลุ่มอุตสาหกรรมของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย สอท.ในเดือนกุมภาพันธ์ 2568 พบว่าปัจจัยที่ผู้ประกอบการมีความกังวลลดลงได้แก่สถานการณ์การเมืองในประเทศร้อยละ 39 ราคาน้ำมันร้อยละ 34.3 อัตราแลกเปลี่ยนมุมมองผู้ส่งออกร้อยละ 33.8 อัตราดอกเบี้ยเงินกู้ร้อยละ 21.9 ส่วนปัจจัยที่มีความกังวลเพิ่มขึ้นได้แก่เศรษฐกิจโลกร้อยละ 51.9 และเศรษฐกิจในประเทศร้อยละ 51.1 ขณะที่ดัชนีคาดการณ์ 3 เดือนข้างหน้าอยู่ที่ระดับ 97.6 ปรับตัวเพิ่มขึ้นจาก 96.2 ในเดือนมกราคม 2568 โดยมีปัจจัยสนับสนุนที่คาดว่าจะมาจากโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ 10,000 บาทเฟส 3 คาดว่าจะช่วยกระตุ้นให้เกิดการใช้จ่ายมากขึ้นในช่วงไตรมาสที่ 2 รวมถึงการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวในช่วงไตรมาสที่ 2 ของปี 2568 ผ่านโครงการ Thailand Summer Festival อาทิกิจกรรม มหาสงกรานต์ World Water Festival 2025 และงานเย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ 5 ภูมิภาคทั่วประเทศ ซึ่งคาดว่าจะช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจ อย่างไรก็ตามผู้ประกอบการยังคงห่วงกังวลในเรื่องสงครามการค้ารอบใหม่จากการที่สหรัฐประกาศขึ้นราคาสินค้านำเข้าจากประเทศคู่ค้าโดยเฉพาะในสินค้าเหล็กและอลูมิเนียมที่จะถูกเก็บภาษีนำเข้าร้อยละ 25 ซึ่งจะเริ่มมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 12 มีนาคม 2568 แนวโน้มสงครามระหว่างรัสเซียและยูเครนที่ยืดเยื้อและยังไม่มีข้อสรุปที่นำไปสู่สันติภาพอาจกลายเป็นปัจจัยเร่งให้สถานการณ์ทวีความรุนแรงและขยายวงกว้างสู่ระดับโลก
หรือผู้ผลิตไม่ว่าจะเป็นทั้งคนไทยหรือต่างชาติที่มาผลิตในประเทศไทย สามารถ มารับมาตรฐานหรือว่าเครื่องหมาย MIT แต่ต้องมีมาตรการนะครับในการผ่านขั้นตอนอะไรบ้าง
เปลี่ยนแปลงมากนักนะครับเพิ่มขึ้น3รายแต่ว่าไม่ เพิ่มไม่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญนะครับ นี้ไปที่ การคาดการณ์ใน 3 เดือนข้างหน้าแล้วกันนะครับ ก็ มี
746,912 บัญชี ณวันที่ข้อมูลณวัน
หลักของท่านก็คือการขึ้นอัตราภาษีนำเข้าสินค้ากับประเทศคู่ค้าสำคัญสำคัญ ซึ่งตอนนี้ก็ได้ประกาศออกไปแล้ว อาทิเช่น แคนาดา เม็กซิโก
และกระทบ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 0967684595 081 357 0422 สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่ กาแฟเพื่อสุขภาพ กาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมัน ให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัชมีเดีย บริการรับจัดคอนเสิร์ต รับถ่ายหนังละคร โฆษณา มิวสิก รับถ่ายรายการถ่ายทอดสดทุกแพลตฟอร์ม และโปรโมทธุรกิจทางโซเชียลมีเดีย ทางช่อง AEC TV Channel ประสบการณ์หลายปี สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ 0898892654 093 460 4666 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน